เรื่องเยอะมันเรื่องปกติ วันไหนหนูเงียบดิ ผิดปกติแน่ สวัสดีทีเด็ดมวยไทยพันธมิตรค่ะ
เหมือนดังกบใน
ไม่เคยมีวันไหนที่หนูไม่เป็นคนแบบนี้
เอาไว้ เมื่อที่ไม่เข้าใจ
ชอบใช้ชีวิตแบบสบายๆ ไม่ชอบความซับซ้อนนะคะ เป็นใครก็ไม่เท่าเป็นตัวเราเอง ถุงดำค่ะ ถุงใส่ขยะ ที่ใบหนาๆนะ มันใช้ใบหนาๆ ห้าสิบห้าบาทหรือเปล่าไม่รู้ บางสิ่งบางอย่างในนี้นะคะ หนูก็เอาสนุกสนานนะคะ ก็อย่าหัวซาหนูค่ะ ก็ต้องแยกแยะให้เป็นนะคะ ว่าอันไหนเล่นอันไหนจริงนะคะ หนูก็เป็นคนขำๆอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่คนผีบ้าค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆแฟนบัตรมวยไทย แล้วก็สวัสดีค่ะพี่ๆคนรักน้องแบ๊วนะคะ ขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ แล้วก็ขอบคุณอบจนครพนมนะคะ ที่ส่งเสื้อสวยๆมาให้หนูใส่นะคะ ก็ชอบมาก ก็ดีใจมากค่ะที่ผู้ใหญ่ในวงการมวย ระดับอบจนครพนมเอ็นดูหนูส่งเสื้อมาให้หนูใส่นะคะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตแนะนำพักยก ยี่สิบสี่ พักยกคุณภาพนะคะ สำหรับคนที่กำลังมองหาพักยกดีๆ หนูแนะนำไปที่พักยก ยี่สิบสี่ พักยกที่สนับสนุนหนูนะคะ ไอ ดี ไลน์ไปเลยค่ะ แอท พี เค ยี่สิบสี่ แอท พี เค ยี่สิบสี่ พักยก ยี่สิบสี่ จบครบทุกกีฬาค่ะ ลองแอดเข้าไปดูนะคะ มั่นคงจริงใจรับประกันเลย สวัสดีทีเด็ดมวยไทยพลังใหม่นะคะ วันพุธที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มเลยนะคะ คู่ที่หนึ่ง สิงห์อุบล ออูดอุดร วันนี้เจอกับสิทธิศักดิ์สอประสบโชค คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปอนด์ค่ะ เมื่อเช้าชั่งได้พอดีทั้งคู่นะคะ ส่วนคู่สอง สามเอก ลาวีมวยไทย วันนี้เจอกับพยัคฆ์เล็ก สอการไฟฟ้า คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์ เมื่อเช้าสามเอกชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดแปด ส่วนพยัคฆ์เล็กชั่งได้ สามสิบแปดจุดสาม นะคะ ส่วนคู่สามรองคู่เอกช่วงที่หนึ่งนะคะ ขุนพลน้อยสอสมหมาย วันนี้เจอกับลำน้ำโขง บี เอส มวยไทย คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปอนด์ค่ะ เมื่อเช้าขุนพลน้อยชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดห้า ส่วนลำน้ำโขงชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะคะ และคู่เอกคู่ที่สี่ของรายการนะคะ แมกนัมสอสมหมาย วันนี้เจอกับสันเพชรสอสละชีพ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปอนด์ค่ะ แมกนัมชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่ ส่วนสันเพชรชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสอง นะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจมวยไทย ยี่สิบสี่ ค่ะ ฟังข้อมูลมวยคู่ที่หนึ่งนะคะ เจ้าสิงห์อุบลวันนี้เจอกับสิทธิศักดิ์นะคะ มุมแดงวันนี้สิงห์อุบลออูดอุดรนะ เป็นนักชกอายุ สิบแปด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรนะคะ เป็นมวยมาจากอุบลราชธานีค่ะ การผ่านมวยก็ไม่มากไม่น้อย สามสิบ ครั้งนะ เป็นมวยเข่า ทำการฟิตซ้อมที่ พี เค แสนชัย มวยไทยยิมนะคะ น้ำหนักปล่อยๆของน้องอยู่ที่ หกสิบสาม กิโลค่ะ น้ำหนักที่ชกแล้วดีที่สุดของเขานะ หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์ค่ะ พิกัดชกวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปอนด์ก็อยู่ใน นอกเวทของเขานะลดลงมานิดหน่อยค่ะ วันนี้ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่ นะ ลด ศูนย์จุดสี่ ค่ะ ส่วนมุมน้ำเงินวันนี้นะเจ้าสิทธิศักดิ์สอศพสอประสบโชคนะคะ เป็นนักชกอายุ สิบแปด ปีเท่ากันค่ะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร สูงกว่า สอง เซนนะ เป็นมวยมาจากบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้อีสานกับอีสานเจอกันนะ การผ่านมวยดีกว่านะ หกสิบ ครั้ง เป็นมวยขวามวยเข่า ทำการฟิตซ้อมที่สอประสบโชค จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ น้ำหนักปล่อยๆของน้องอยู่ที่ หกสิบสอง นะ เวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์ค่ะ วันนี้ก็อยู่ในเวทของเขานะ ชกที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปอนด์ค่ะ เมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสอง ก็ลด ศูนย์จุดสอง เจ้าสิงห์อุบลหรือเจ้า เพชรแสนกล้าบางกอกอะไหล่ยนต์นะ เป็นนักชกคนเดียวกันค่ะ ไลฟ์สไตล์การชกเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมเตะขวาแต่ขวาบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งกว่านะ ซ้อมที่ค่ายพีเคก็น้ำเลี้ยงดีนะคะ ส่วนมุมน้ำเงินนะคะ ก็ เป็นมวยขวาเข่าล็อกลัดปั้มตีแข็งแกร่งเตะต่อยหมัดแทงเข่าปั้มตีรุนแรงปลายปลายมั่นคงนะคะ มาดูสามไฟล์ล่าสุดของทั้งสองก่อนตัดสินใจค่ะ เจ้าสิงห์อุบลนะ เคยแพ้น็อกยกสี่ให้กับเพชรบุญมีลูกบุญมีที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ช่วงที่สองแล้วก็มาชนะน็อกยกสามเจ้าวีรพลสอพายดำที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ช่วงที่สองล่าสุดนะคะมาชนะน็อกยกสี่เจ้าเก้าล้านสิทธิ์กำนันเหน่งที่ศึกมวยไทยพลังใหม่นะคะ วันนี้เจอกับ เจ้าสิทธิศักดิ์สอประสบโชคก็เป็นนักชกรุ่นเดียวกันนะอายุ สิบแปด ปี อุบลเจอกับบุรีรัมย์นะคะ เจ้าสิทธิศักดิ์นะเคยแพ้คะแนนน้องเดียโด่งเมืองคอนนะที่ศึกมวยไทยพลังใหม่แล้วก็มาแพ้คะแนนเศษเหล็กสิทธิ์เซียนเปียกที่ศึกอาจศึกมวยไทยนะล่าสุดนะคะมาชนะคะแนนหยกเพชรเดชเพชรสีทองที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ช่วงที่สองก็ฟอร์มการชกไม่ค่อยสดใสเท่ามุมแดงนะ มุมแดงนี่ดูดีกว่า วันนี้หนูออกชอบไปที่มุมแดงนะคะ เจ้าสิงห์อุบลออุดอุดรนะคะ ดูหนักแรงกว่าเก๋าเกมนะคะ จะใช้ความสูงยาวเข่าแหลมเตะขวาต่อยขวาบูดุดันปลายแข็งแกร่งกว่านะคะ ฟันธง คู่นี้ใจข่มกัน คู่ที่สองนะคะสามเอกวันนี้เจอกับพยัคฆ์เล็กนะมารู้จักมุมแดงค่ะ มุมแดงวันนี้นะสามเอกราวีมวยไทยนะก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง พิกัดชกวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์นะ เมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง ก็ลด ศูนย์จุดสอง นะคะ ฉายาเดิมที่เคยใช้ก็มีแสนคมราวีมวยไทยหรือสิทธิ์คงเดชเกียรติหมู่เก้าหรือสิทธิ์โสภาก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะกับสามเอกราวีมวยไทยส่วนมุมน้ำเงินวันนี้นะพยัคฆ์เล็กสอการไฟฟ้าค่ะก็เป็นนักชกอายุ สิบเก้า ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากอุบลราชธานีค่ะเป็นมวยขวามวยฝีมือครบเครื่องนะทำการฟิตซ้อมที่สอการไฟฟ้าพิกัดชกวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์ค่ะเมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อย สี่สิบเอ็ดจุดสอง ลด สามจุดสอง เลยนะคะ ลดเยอะจัง ก็วันนี้พิกัดชก หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์ค่ะ ชื่อเดิมที่ใช้ก็มีเดชเพชรสีทองหรือสอการไฟฟ้าหรือสจนฤชิตนะ ก็เป็นนักชกคนเดียวกันค่ะ มุมแดงนะคะไลฟ์สไตล์การชกเป็นมวยสูงยาวจังหวะฝีมือดักสาดแข้งขวาโต้แรงขวางหน้าแทง การผ่านมวยดีกว่านะ ลูกชายของแสนชัยจิรเกียงไกรนะคะ ส่วนมุมน้ำเงินนะ ก็เป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องต่อยหมัดแรงบู๊ดุดันไปแข็งแกร่งกว่านะคะวันนี้ลดเยอะจัง มาดูสามไฟล่าสุดก่อนค่ะ แล้วค่อยตัดสินใจ สามเอกราวีมวยไทยนะ ก็เคยชนะคะแนนเพชรแท้สีโอปอนที่ศึกมวยไทยพันธมิตรช่วงที่สองนะคะ แล้วก็มาชนะคะแนนยอดดวงใจสจมนตรีนะที่ศึกมวยไทยลุมพินีพิทักษ์ธรรมล่าสุดนะคะ ก็มาแพ้น็อกอนุรักษ์ทีเด็ดเก้าเก้านะคะ ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่เมื่อปีหกห้านะ หายไปนานค่ะ ส่วนมุมน้ำเงินนะ ก็เคยชนะน็อกยกสามเจ้าเพชรประดับมุมทะเลมวยไทยนะคะ แล้วก็มาแพ้คะแนนนครหลวงสวนอาหารปีกไม้ล่าสุดนะคะ มาชนะคะแนนเพชรเสตุสอเถรพัฒน์ที่ศึกมวยไทยพันธมิตรค่ะ ก็หายไปนานทั้งคู่นะคะ จริงๆน้ำเงินดูเก่ากว่านะ แต่ลดน้ำหนักเยอะจังสามโลสามจุดสองปอนด์เลย หนูกลัวฟื้นไม่ทัน ก็หายไปนานทั้งคู่นะ ความอึดความอืดน่าจะแบบว่าต้องลุ้นเอาอะค่ะ พอๆกันคู่นี้ เดาเอาเลยนะคะ หนูก็เดาไปที่สามเอกนะคะ เพราะว่าลดน้อยกว่า เผื่อสมมุติว่าพยัคฆ์เล็กลด สามจุดสอง ถ้าเกิดไม่ฟื้นนะคะ ปลายปลายยุบแน่นอน ชอบแดงค่ะ คู่ที่สามรองคู่เอกช่วงที่หนึ่งนะ ขุนพลน้อยวันนี้เจอกับเจ้าลำน้ำโขงนะคะ ลำน้ำโขงก็หายไปนานนะ เพิ่งมาโชว์ฟอร์ม ทิ้งไว้ฟอร์มแรกก็ชนะน็อกกดน็อกไปเลยนะคะ ก็ถือว่าดีเก่งนะคะ ก็มุมแดงขุนพลน้อยสอสมหมายนะ เป็นนักชกอายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะ เป็นมวยมาจากอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ การผ่านมวยค่อนข้างดีนะ หนึ่งร้อย ครั้ง ก็เป็นมวยเดินค่ะ ซ้อมที่นครศรีธรรมราชนะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบห้าจุดห้า กิโลนะคะ น้ำหนักที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เอ้ย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปอนด์นะ วันนี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ก็เป็นเวทของเขานะคะ เมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดเจ็ด ค่ะ ก็ลด ศูนย์จุดเจ็ด ส่วนลำน้ำโขง บี เอส มวยไทยยิมนะ เป็นนักชกอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะ หายไปนานเพิ่งกลับมาโชว์ฟอร์มไว้ครั้งแรกก็กดน็อกก็ประทับใจหนูนะคะ ถ้าเกิดวันนี้ไม่มีการตุกติกอะไรนะ ตัดสินตามมาตรฐานนะ ก็ต้องลุ้นเจ้าลำน้ำโขงน็อกอย่างเดียวแล้วถึงจะชนะค่ะ ก็เป็นนักชกอายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นมวยมาจากสปปลาวนะคะ เสียเปรียบตรงนี้แหละที่ไม่ใช่คนไทยค่ะ ถ้าตัดสินดีๆนะ ไม่เอา ถ้าตัดสินแบบเบียดเสียดสูสีเขาต้องเอามวยคนจัดอยู่แล้ว เพราะชกกับมวยคนจัดนะคะ ก็ต้องกดให้น็อกอย่างเดียวถึงจะชนะนะคะ ก็เหนื่อยหน่อยนะ ถ้าเล่นเจ้าลำน้ำโขงนะ การผ่านมวย แปดสิบ ครั้งนะ เป็นรองนิดนึงค่ะ ก็ส่วนสูงเตี้ยกว่า สามเซนนะ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร แต่ดูหนานะคะ ก็เป็นมวย หมัดมวยเข่านะคะ ก็เป็นมวยเปิดเดินทำคือดุดันนะคะ ไม่เกรงใจใครค่ะ แล้วหนูชอบมวยทรงนี้ด้วยเรื่องหัวจิตหัวใจดีนะคะ เดินกล้าสู้เดินท้าชนเลย เมื่อเช้านะ ชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง ก็ลด หนึ่งจุดสอง นะคะ เวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปอนด์นะคะ ก็ชกในเวทของเขาค่ะ ทำการฟิตซ้อมที่ บี เอส มวยไทยยิมนะคะ ก็เจ้ามุมแดงนะ ชื่อเดิมเขาก็เจ้าลุ่งโลด อู๊ดมนทาพานิชหรือเจ๊ปูบางกะปิก็คนคนเดียวกันนะคะ เป็นมวยคนจัดนะคะ วันนี้เจ้าลำน้ำโขงเสียเปรียบจังเลย ไปชกกับมวยคนจัดต้องน็อกอย่างเดียวค่ะ ลงทุนเยอะค่ะ ถ้าเล่นมวยคู่นี้นะ มาดูสามไฟล์ล่าสุดของขุนพลน้อยนะคะ เคยชนะน็อกยกหนึ่งเจ้าคัสเกียรติทรงฤทธิ์นะ แล้วก็มาชนะน็อกยกสี่เจ้าเพชรมังกรเกียรติไพรถนะคะไพหรือรถหรืออะไรเนี่ย หนูอ่านไม่ค่อยคล่อง <laughs> ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่นะคะ ล่าสุดก็มาแพ้น็อกยกหนึ่งเจ้าพึ่งหลวงบ้านแลมบ้านะ ที่ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินี ชกที่วันหนูไม่ค่อยนับนะ แพ้หรือชนะหนูว่าไม่ซีเรียสเพราะว่ามวยมันนวมเล็กอะ่ะ คือใครพลาดก็โดน บางคนอ่ะ ชกในแบบห้ายกไม่เก่ง แต่พอขึ้นมวยมวยวันนี่เก่งนะ โชว์แบบว่าเปิดแล้วแบบโหโบนัสแตกเลยนะ หนูไม่นับนะ แพ้มาก็ไม่เป็นไรค่ะ ฟอร์มยังดีเหมือนเดิมนะ ส่วนลำน้ำโขงหายไปนานตั้งแต่ปีหกห้าก็เคยชนะน็อกยกสามเจ้าสกัดเพชรมาแล้วก็ล่าสุดนะคะ มาชนะน็อกยกสามเจ้าเพชรอานนท์ค่ะสำหรับคู่นี้นะคะ ใครขี้บ่นหนูไม่แนะนำให้ตามหนูนะคะ เพราะหนูจะเอาตามใจชอบหนูนะ เพราะหนูก็เป็นคนทรงแบบชอบแบบลองของชอบขุนดันนะคะ รู้ว่าหน้าเสือเล็กแค่ไหนก็ช่าง แต่หนูก็ยังชอบแบบลุ้นต้องกดให้น็อกนะคะ ต้องลงทุนเยอะหน่อยถ้าชอบลำน้ำโขงเหมือนหนูนะคะ หนูออกชอบไปที่ลำน้ำโขงนะคะ ก็เปอร์เซ็นต์แพ้เยอะกว่าชนะนะคะ แต่มวยจะเก่งนะคะ ยังไงก็ชนะค่ะ มั่นใจในความรู้สึกของหนูนะคะ ออกชอบไปที่ลำน้ำโขงค่ะ ฟันธง คู่เอกของรายการช่วงที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นมวยต่างศึกต่างสายนะคะเจ้าแม็กนัมเจอกับสันเพชรนะคะ สันเพชรนี่ก็มีรายการที่ช่องเจ็ดน่าจะซ้อมรอแล้วเลื่อน ก็มีดราม่ากันก็ย้ายศึกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับแม็กนัมสอสมหมาย มวยเจ้าที่เลยนะคะ เจ้าแม็กนัมสอสมหมายเป็นนักชกอายุ ยี่สิบห้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรนะ เป็นมวยมาจากอำเภอทุ่งศรีอุดรอุดมเหรอ จังหวัดอุบลราชธานีนะ การผ่านมวยค่อนข้างดีร้อยครั้งค่ะ เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง ก็ทำการฟิตซ้อมที่สอสมหมายบางกะปิน้ำหนักปล่อยๆของเขาอยู่ที่ หกสิบสาม กิโลนะ เวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบแปด วันนี้ไม่ได้ชกที่เวทของเขานะ ลดลงมาชกที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปอนด์ค่ะ เมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบจุดเก้า ต้องลด หนึ่งจุดเก้า นะคะ ส่วนเจ้าสันเพชรสอสละชีพนะเป็นนักชกอายุยี่สิบสามปีนะ หนูรู้จักดีค่ะเพราะหนูติดตามเขามาตั้งแต่ตอนเขาสดๆแล้วเขาก็หายไปช่วงนึงนะคะกลับมาหนูก็ยัง มั่นใจในฝีมือของเขาอยู่นะ ก็ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเตี้ยกว่าเซนเดียวนะคะเป็นมวยมาจากหนองคายค่ะการผ่านมวยน้อยกว่านิดหน่อยนะแปดสิบเอ็ดครั้งเป็นมวยครบเครื่องหนักแรงฉลาด หลักเหลี่ยมดีนะ ก็เก่งอ่ะ ก็ทำ ทำการฟิตซ้อมที่สอสละชีพจังหวัดลพบุรีค่อนข้างเก่งเลยมวยตัวเนี้ยก็มีกลับมาชกถ้าจะมีพลาดมีแพ้ก็คือช่วงที่เขาแบบ ร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์ไงแบบว่าหยุดหยุดไปนานแล้วกลับมาอาจจะแบบว่าไม่ครบเครื่องครบคล่องไม่ อะไรอย่างเงี้ยมียุบมีย่นตอนนี้น่าจะร่างกายเข้าที่แล้วนะคะ มุมแดงนะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องขวางหน้าไล่แขนแทงเข่าศอกแรงฉลาดหลักเหลี่ยมดีฟอร์มสดนะคะก็ อีกสีเสื้อหนึ่งก็นักบินอะไหล่ยนต์นะก็เป็นมวยคนเดียวกันส่วน เจ้าสันเพชรนะคะก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องสูงยาวเข่าในเหนียวเตะต่อยปั้มรัดฟัดตีบู๊ดุดันหายไปนานนะคะ แต่กลับมาร่างกายน่าจะดีแล้วนะคะ ถ้าช่วงเขาสดๆนะโหยหนูนี่ ตามเชียร์ตามเล่นแบบเก่งฉลาดเร็ว หนักแรงเน้นๆนะ <laughs> แมกนัมนะเคยแพ้คะแนนสำออยน้อยต่อผู้สุวรรณนะแล้วก็มาชนะน็อกยกสามเจ้าสำออยน้อยต่อผู้สุวรรณอีกครั้งล่าสุดนะคะมาแพ้น็อกยกสองให้กับชัยสสต้อยแปดริ้วนะคะ มาดูมุมน้ำเงินบ้างอ่ะแล้วค่อยตัดสินใจนะคะจะตามหนูไม่ได้ต้องช่วยคิดวิเคราะห์ด้วยนะเดี๋ยวมาโทษหนูหนูเป็นคน ชอบอันไหนหนูเอาอันนั้นเลยนะหนูไม่คิดเยอะนะ ก็สันเพชรนะเคย ชนะคะแนนเพชรคีรีสวนน้ำทานรีสอร์ทที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีเมื่อปีหกห้านะแล้วก็มาแพ้น็อกยกสี่ให้กับกำชัยพอหลักบุญนะคะ เมื่อปีหกห้าล่าสุดนะคะก็มาแพ้พันศักดิ์บัววันทวีที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีเมื่อเดือนสามปีหกหกนะคะ วันนั้นชกกับมวยเจ้าที่และเบียดเสียดสูสีมา ก็เขาก็ชูให้เจ้า พันศักดิ์ หลังๆมาร่างกายน่าจะเริ่มเข้าที่นะคะถ้าเขาเข้าที่นี่ไม่มีใครสู้ได้แน่นอนค่ะคู่นี้ออกชอบไปที่สันเพชรสอสละชีพค่ะ ดูฟอร์มการชกของแมกนัมนะ ส่วนใหญ่นะชนะเพราะเป็นมวยเจ้าที่มวยคนจัดนะชนะแบบเบียดเสียดสูสีลุ้นจนเหนื่อยอะค่ะ เผลอมาก็มีร่วงแน่นอนนะคะไฟที่แล้วก็ร่วงมานะคะวันนี้ช้ากว่าเจ้าสันเพชรแน่นอนค่ะฟันธงสันเพชรเอาถึงน็อก อย่าหลงเหลี่ยมแล้วกันมีร่วงค่ะ เฮงเฮงรวยรวยมวยเข้าทุกคู่นะคะขอบคุณพักยกยี่สิบสี่ผู้สนับสนุนรายการทีเด็ดมวยพลังใหม่วันนี้นะคะคู่ที่หนึ่ง หนูก็ออกชอบที่สิงห์อุบลนะออูดอุดรคู่นี้หัวใจข่มกันค่ะ ส่วนคู่สองนะออกชอบไปที่ สามเอกราวีมวยไทยคู่นี้ หายไปทั้งคู่นะคะ ก็เดาเอาเลยค่ะ หนูเดาเอาที่สามเอกนะคะ คู่นี้ไม่แนะนำให้ตามหนูนะคะ เพราะว่าหนูก็ไม่มั่นใจ ส่วนคู่สามออกชอบไปที่ลำน้ำโขง ถ้าชอบตามหนูก็ลงทุนเยอะหน่อยนะคะ ต้องกดให้น็อกถึงจะชนะนะ เพราะชกกับมวยคนจัด ส่วนคู่เอกนะคะ ออกชอบไปที่สันเพชรสอสละชีพ หายไปนาน ชกกับมวยคนจัดไม่เป็นไรค่ะ หนูมองว่าเร็วกว่าเหลี่ยมดีกว่า ถ้าเจ้าแมกนัมหลงเหลี่ยมนะ ดูเขาช้ากว่าด้วย ล่วงแน่ค่ะ อย่าหลงเหลี่ยม
พวกมึงเคยรักคนคนหนึ่งมาก จนเลิกเหล้าเพื่อเขาไหมอะ กูก็ไม่เคย มึงเคยไหมล่ะ เคยไหมล่ะ
สาวแล้วเขาก็ไปลอยลง เต่าจันเขาควรตกตองเขาเบื่อก็จองหนีไปไม่ลา